เพื่อไทยหน้าซีดกกต.เรียกแจงยุบพรรคจับตาสันติเป็นพยานมัดทักษิณนั่งหัวโต๊ะและ6พรรคร่วมโกหกยากอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าด้วยกันจากที่มีการรายงานค่ะถึงนายสันติพร้อมที่จะเป็นพยานให้กับนายธีรยุทธสุวรรณเกษรกรณีที่มีการร้องศาลรัฐธรรมนูญให้สอบนายทักษิณเข้าข่ายครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยหรือไม่จากการที่พรรคร่วมรัฐบาลมีการเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในการพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่แทนนายเศรษฐาทวีสินนั้นทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าจากกรณีที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองมีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่มีผู้ร้องเรียนยื่นคำร้องขอให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมจากเหตุนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการครอบงำชี้นำและ6พรรคการเมืองยินยอมให้นายทักษิณครอบงำชี้นำโดยเห็นว่าคำร้องมีมูลต่อมามีรายงานเพิ่มเติมว่ากรณีดังกล่าวเมื่อมีการยื่นคำร้องเข้ามาให้กกต.ตรวจสอบทางสำนักงานและกกต.ต้องดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งกรณีนี้ก่อนที่นายทะเบียนพรรคการเมืองจะมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้มีการมอบหมายให้คณะกรรมการส่วนที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตรวจสอบและกลั่นกรองรายละเอียดและข้อมูลก่อน1ชั้นเมื่อพิจารณาตรวจสอบแล้วพบว่าคำร้องมีมูลเหตุเพียงพอจึงมีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ใช่ตั้งกรรมการสอบไปโดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบที่มาหรือเอกสารของคำร้องแต่อย่างใดกกต.และสำนักงานดำเนินการพิจารณาเป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการอย่างไรก็ตามกระบวนการหลังจากนี้ทางคณะกรรมการสอบสวนจะทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆพยานบุคคลซึ่งจะต้องมีการเชิญผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันแต่หากข้อมูลพยานเอกสารและหลักฐานยังไม่ครบถ้วนที่จะสรุปความเห็นของสำนวนเสนอนายทะเบียนพรรคได้สามารถยื่นขอขยายระยะเวลาได้อีกครั้งครั้งละไม่เกิน 30 วันจนกว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 21 ตุลาคมนายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกกต.รับพิจารณาคำร้องที่มีผู้ร้องให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมว่าก็เป็นเรื่องเก่าเรื่องดั้งเดิมอย่าไปติดกับอะไรให้มากมายตนเองเคยชี้แจงไปแล้วว่าเรื่องเหล่านี้เป็นมาอย่างไรกฎหมายมายังไงก็ว่ากันไปท้ายที่สุดแล้วถ้าเห็นว่าเป็นอย่างไรก็ต้องมีการส่งคำร้องมาเราก็ชี้แจงกันไปซึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ครอบงำก็แค่นี้เองและขณะนี้ยังไม่เห็นคำร้องว่าเป็นอย่างไร ใครร้องมาบ้างยังไม่รู้ เมื่อถามว่าดูหลายๆคำร้องแล้วก็มั่นใจว่าน่าจะไม่ถึงขั้นยุบพรรคใช่หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าไม่เกี่ยวหรอก เพราะการจะครอบงำจะต้องเป็นเรื่องแทรกแซงสั่งการจนคณะกรรมการบริหารและคนที่เกี่ยวข้องไม่มีอิสระในการบริหาร ตนเองก็บอกไปแล้วว่าใครมาสั่งการอะไรตอนเย็นมีมติแบบนี้ พูดกันแบบนี้ เช้าเราก็บอกว่าไม่ใช่เราก็เห็นกันแบบนี้มันก็ชัดเจนอย่างนี้ เมื่อถามว่าระยะหลังมีบรรดานักร้องเป็นจำนวนมากบางคดีสุดท้ายก็ไม่มีมูลจำเป็นจะต้องมีมาตรการมาควบคุมหรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าเรื่องนี้ตนเองถึงได้บอกว่ามันต้องปรับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญและอะไรต่างๆต้องสังคายนากันยกใหญ่แต่จริงอยู่ว่าตอนนี้มันก็มีกฎหมายอยู่แล้วเช่นการร้องเท็จก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดมันต้องปรับกระบวนการถ้ามันไม่ปรับตรงนี้ก่อนลำบากเราก็จะสารวนอยู่กับเรื่องแบบนี้เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้ถูกร้องจะสามารถดำเนินการฟ้องกลับได้หรือไม่หากคดีถูกยกไปนายชูศักดิ์กล่าวว่ามีอยู่แล้วกฎหมายปัจจุบันมันก็มีอยู่ต้องดูกันเพราะมากมายก่ายกองกลายเป็นประเด็นที่น่าเบื่อหน่ายของสังคมเดินหน้ากันไม่ได้ก็หยุดอยู่กับเรื่องอะไรที่ไม่เป็นเรื่องเหล่านี้จะใช้เวลาบริหารประเทศบ้างก็จมปลักกันอยู่แบบนี้เมื่อถามย้ำว่ามีโอกาสจะฟ้องกลับใช่หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าดูว่าท้ายที่สุดองค์กรอิสระจะว่าอย่างไรดังนั้นเองค่ะทีมข่าว เดอะคริติค จึงอยากที่จะเชิญชวนสังคมจับตาว่ากกต.จะมีการเรียกผู้ร้องซึ่งมีทั้งบุคคลนิรนามนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและนายนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 โดยจะต้องมีการเรียกทั้งหมดไปให้ข้อมูลหรือไม่หรือเรียกเพียงบางรายส่วนผู้ถูกร้องคือพรรคเพื่อไทยและ 6 พรรคร่วมรัฐบาลที่แกนนำพรรคมีการเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าโดยหนึ่งในนั้นก็คือนายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันกับนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมประธานกรรมการสถาบันทิศทางไทยว่าพร้อมที่จะส่งนายสันติไปเป็นพยาน